สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ครับสำหรับเออในส่วนของเมืองลำปางนะครับ ก็ร้อนมากครับ <laughs> แล้วก็มีพายุฤดูร้อน ด้วยครับผมกะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่โซนภาคเหนือนะครับ ในวันสองวันนี้นะครับก็จะมีพายุฤดูร้อนก็ อ่า ดูแล ทั้งบ้านก็พืชผลทางการเกษตรกันไว้ตัวนะครับอ่าวันนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับผม อ่ะ มีรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้อ่ารถ เดิมหมดนะครับ เดิมบางหนังบวดเลยครับสีสันเดิมนะครับพร้อมเช็คความใจงานฮื้อนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกองอย่างทั้งหมดนะครับคันนี้ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นรถปีหกสามนะครับ นี่นะ นี่รถปีหกสามครับใช้งานไปประมาณพันหกร้อยชั่วโมงครับ ยางเดิมกระทะล้อเดิมนะครับยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใบมีดใบดันคานล่างสีเดิมหมดนะครับ ลูกมงลูกหมากแน่นจดนะครับคันนี้ยังบ่เคยตัดถอนเตือนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นรุ่น รับฐานล้อได้นะครับนี่ครับนี่ก็เวนหลังมาตัวนะครับรถไหลแท้ๆนะครับ สีเดิมนะครับนี่ นี่สีสันห้องโดยสารสีเดิมหมดครับงามครับก็นี่นะนางฟ้าอีกคันหนึ่งนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมีใบดันนาครับผานหกเนาะครับเนาะอ่ะ กับท้ายกับสีเดิมหมดครับ เป็นเดิมโรงงานหมดครับยังเคยเปลี่ยนเคยแก้เนี่ยนะครับเครื่องมาดูเครื่องครับนี่ มากเดิมนะครับงามอยู่แป๊บก็งามนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะ ถอยหลังไว้เหมือนกันอ่านี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ส่วนกันนี่ สี่สิบ เอส พี นะครับ นี่งามๆที่นะครับเตรียมจัดส่งลูก้า เจียดซ่อนนะครับ อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับเช็คพร้อมใช้งานให้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี มาครับ ส่วนการถัดไปกันนี่นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ กันนี่เป็นรถปีหกสองนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็อ่าผานหกนะครับเนาะเครื่องเดิมอยู่นะครับก็ยังเคยแก้เตือนนะครับ มีเก็บสีให้เรียบร้อยไปได้ยางหน้าใหม่ยางหลังก็ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ กันนี่ชั่วโมงใจงานเรื่อยๆผมจำไม่ได้ อ่ะพันเก้าร้อยชั่วโมงนะครับ อันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ ผานหกนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับอ่ะ อันนี้เช็คความใช้งานให้นะครับนี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกสองนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผานหก นะครับการถัดไปนะครับสามสิบหก เอส พี คันบนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบดัน หน้าแล้วก็ผานหลังนะครับถ้าเอาเฉพาะใบดันหน้าอย่างเดียวแค่ สองห้าเก้า เท่านั้นนะครับ รถสีเดิมทั้งคัน นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนการถัดไปนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้เป็นปี หกสี่ นะครับเนาะ อ่ารถ ยางเดิมติดกับรถมานะครับ กับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอยู่ส่วนเครื่องยนต์นะครับยังเคยแก้เตือนนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับคันนี้ อ่าสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อ่า คันนี้ใช้งานไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ สี่สิบ เอส พี นะครับ อ่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนี้ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ สามสิบเก้า แรงนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เออ มีแค่เฉพาะในส่วนของใบมีดนะครับ เก็บสีมานิดหน่อย คือมันเรียบร้อยสวยงาม หกร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้ราคาเงินสด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ ผานพวนหลังนะครับ อ่าคันนี้รถปี หกสาม นะครับใช้งานไป หกร้อย ชั่วโมงนะครับ ถ้าดาวก็ดาวแค่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผ่อน เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดปีนะครับผ่อนกับยันมาแค่ไปตอนไทยแลนด์นะครับเนาะ ท้ายงามอยู่ครับ ส่วนคันนี้นะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับก็เป็นรถ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเจ็ดปีนะครับ ปีละ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะครับเนาะมีอุปกรณ์ อ่าใบดันหน้าแล้วก็ผานนะครับใคร สอหาอยู่นะครับ อ่าโทรมาสอบถามได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ อ่ะวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ